สวัสดีครับพี่น้องครับมาอีกแล้วครับคลิปแง้บหมานเฮา นี่ ใส่อยู่นี่แหละคลิปที่แล้วถือคู่หลังครับผม ก็เลยสิมาซ้ำอีกครับพี่น้องสูตรเฮาก็คือเก่า ปลาตายแล้วก็ ปลาตายก็เก่าๆละ ที่เด็ดก็คือปลาเข็งเฮานี่แหละ ใส่แต่ปลาตายซื่อๆบ่เข้าดอก มันต้องมีปลาเข็งดินน้ำมันก็สิเข้าครับแงบนี่ เข่าย่วงเข่ายากครับพี่น้องโง่เลี้ยง เข่าบ่ดี แต่มีปลาเข็งนี่แจ่มเลย นี่ครับผมวิธีใส่ บ่ยากจักเม็ด ปกไว้จักหน่อย กันคนเห็นบ่เป็นอย่างเดี กันคนหลัก ใส่โล่งๆไว้กับเขาพุ่นสิไปใส่ซ้ำ พุ่มนั่นที่ได้3แต้มเดี๋ยวสิไปใส่ซ้ำอีกทำไมมันที่เขาว่าพี่น้อง หมองเฮาได้3แต้มมื้อเช้า สิไปใส่ซ้ำอีกครับ นี่ละสิใส่เอานี่ละไปติดตามกันเบิ่งครับผม ค่ำแล้วฟ้าว หลังสุดท้ายครับ คือจังมีห้อยคนมาใส่แล้วนี่พี่น้อง เห็นบ่ไม้เขานี่ บ่เป็นหยัง ใส่น้ำกลนกับบ่เป็นหยัง ลองเบิ่ง หน้าเกี่ยวเข่าออก ห้อยคนใส่ พี่น้อง ห้อยคนใส่ดูอยู่เดี๋ยวนี้ น้ำแก่คนใส่ ห้อยคนใส่อยู่ ลองเบิ่งครับ หาลังเทื่อหมาน ไปเจอกัน มื้อเช้าพุ่นละพี่น้อง ค่ำเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องครับตอนนี้ก็ประมาณ ตี 5:40ครับผม ขอบฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วล่ะ แต่ก็ยังมืดอยู่ครับผม ได้เวลา ยามเงียบยามกบเฮาคือเก่า มาเมืองครับสิได้จักโต มื้อนี้ โอ้คือมิดแต่พี่น้องทางแรกไหม เอาบ่มีจักโตตัวนี้ ไอ้ยะ นี่คือบ่เข่าครับผม ใส่แถวกบหลายอย่างดีไหม หลังแรกพลาดครับ ไปเมืองหมองหมู่บ้านเข่า3ตัวพี่น้อง มันจะมีกบมาเข่าอีกบ่ งามเก่า งามเก่า <coughs> ในมุมนี่แหละ เอ้ยบ่มีครับพี่น้องมื้อนี้ ไอ้ยะ มีจักตัวเสืออ่ะ เอาแล้ว เอาแล้วมื้อนี้เอาแล้ว เป็นแนวนี้ ใส่ดูหลายหรอวะครับนี่ พลาดสองหลังเหรอ หลังหนึ่งก็คือนี่ครับ เป็นแนวนี้นะพี่น้อง <coughs> มาต่างกันแท้กับหมู่บ้านไหม เอ้าบ่เข้าอีกแล้วครับ อุ้ยมีอยู่ตัวหนึ่ง โอ้ตัวน้อยครับแต่พี่น้อง นี่ตัวน้อยหนึ่งครับ บักยาว สามหลังเลยตัวเดียวน้อยๆหนึ่ง ใส่ผิดบ่องแล้วครับมื้อนี้ มันแรงแก้มือไหม ใส่หม่องหมานเฮาดีกว่า เอ้ย สามอันเลยตัวเดียวเลยน้อยแล้วใช่ไหม เป็นแนวนี้ ชื่ออะไรล่ะโอ้นี่ โอ้ยบ่มีกบพี่น้องแถวนี้ บ่เข้าเลยครับบ่มีกบครับ มึงยังอยู่คือเก่าอยู่ พลาดแล้ววันนี้พลาด พลาดพลาด ใส่ไหมผิดแล้ว โอ้ยบ่เข่าอีหลีอะพี่น้องบ่มีกบครับ กบบ่มีครับผม นั่น บ่เข่า บ่มีกบครับ เหี้ย ขี้ไล่แต่มื้อนี้ไหม หลังนึงอยู่นี่อุ้ยเห็นตาแล้วเห็นตา กบแล้ว โอ้กบหน่อย กบหน่อยตัวหนึ่งครับนี่ พี่น้อง พลาดแล้วเฮา ใส่หมายผิดชีวิตเปลี่ยน หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง หม่องก็ใส่ดูซ้ำนะหม่องนี่ มาใส่ซ้ำเขาซ้ำเด้ เอาเข่าอยู่ครับเข่าอยู่ เอาตัวใหญ่อยู่หลังสุดท้ายเฮา <laughs> โอ้ยมา ขี่ไล่ครับแถวนี้3 แต้มครับพี่น้องมึง นี่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่นี่ แต่อยากหัวครับ เอามือใดเขาก็ได้อยู่ดอกครับ มือนี้ใส่ หมายผิดพี่น้อง แถวฟังห่วยบ่ค่อยมีกบต้องใส่อยู่ทางใน ไม่ให้น้าผลพอดีคือ นี่แหละครับผลงานเขา ไปเดี๋ยวเท่มึงครับ บ่เขาท่ามาเลย บ่คือ พอได้ป้นซื้อ เดี๋ยวมืออื่นแจ้มือไว้พี่น้องครับมื้อนี้ประมาณ3 แต้มหนึ่ง ไปผิดหมาย บ่ได้เลยพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง นิดหน่อย ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ ตัวหนึ่งน้อยๆครับ โอ้ตัวกบมันนี่มันตะลิตนจ้ะ หนึ่ง เบิ่ง ตัวนี้ไข่อยู่ครับนี่ ขาจักหน่อย มันเต้นออก ไปครับพี่น้องนี่แหละผลงานเขา ขอบคุณหลายๆครับผม